ขออนุญาตเขาดาวใหม่ค่ะ
ไม่ต้องนับ
เวลาอัปเดตอีกสองนาทีเริ่มค่ะ เวลาอัปเดตใหม่ขออภัยทุกท่านอีกสองนาทีเริ่มค่ะ เริ่มเขาดาวณนาทีนี้สองนาทีเริ่มค่ะ
คือเรียกว่าสนุกสนานมันไม่ไม่เชิงเป็น feel แบบ rom-com ไม่ไม่ได้แบบว่าสนุกสนานแต่ว่าบรรยากาศในกองก็เป็นยังไงบ้างสนุกสนานเลย เนื้อเรื่องก็แบบค่อนข้างมีอะไรหลากหลายให้เราได้ดู
ความเข้มข้น
แจ้งเขาดาวเหลือเวลาหนึ่งนาทีสามสิบวิค่ะ แจ้งเขาดาวเหลือเวลาหนึ่งนาทีสามสิบวิค่ะ ขอใช้กฎเดียวกับการประกวดนางงามทุกทุกปี เมื่อถึงเวลาปิดประตู เราจะปิดประตูทุกกรณีไม่ว่าท่านนั่งที่ไหนก็ตาม หากครบเวลาในการเขาดาวแล้ว ท่านยังไม่อยู่ในฮอลล์หนึ่ง ท่านจะหมดสิทธิ์ในการชมโชว์แรกของการเปิดเวที ทุกกรณี ขออนุญาตเขาดาวเหลือเวลา
รับบทเป็นกวินนะครับก็เอ่อเป็นเด็กนอกกลับมาจาก
หนึ่งนาทีค่ะ หนึ่งนาที
กลับมาจากเมืองนอกครับแล้วก็อยากจะมาทำธุรกิจที่นี่ก็เลยกลับมาหาเพื่อนรักก็คือตินนะครับผมแล้วก็เราก็เหมือนกับเป็นพี่ชายอีกคนนึงของตินด้วยนะครับแล้วก็ก็จะจะเจอเรื่องราวต่างๆที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างครับ
ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ใดก็ตามหากท่านไม่ได้อยู่ในฮอหนึ่ง
เอิญก็รับบทเป็นเบลนะคะในเรื่องนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน
ท่านจะหมดสิทธิ์การดูโชว์แรก
ต้องสงสัยเรียกว่าผู้ต้องสงสัยแล้วกันแต่ว่ายังไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จริงๆแล้วเล่นเราเล่นกันสองคน
ทันที เมื่อการบอกให้ปิด
แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่เคยเข้าซีเรื่อง
ประตู เกิดขึ้นนะคะ ขออนุญาตเขาดาวเหลือเวลาสามสิบวิ
ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงจากตัวของนิยายนะคะมาเป็นนักข่าวค่ะยังไงก็
นาณภัทรครับรับบทเป็นตินครับเป็นพี่ชายของคุณครับก็เป็นเพื่อนกับวิน
ไปไหนมา
ครับผมแลนรัฐครับผมรับบทเป็นเจครับก็ เป็นอีกหนึ่งกลไกของเรื่องนี้ครับผมว่าจะเป็นคนดีหรือไม่ดียังไงแน่นอนรอติดตามครับ
บทคุณตื่นเต้นมากเลยนะผมได้ข่าวมา
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับตอนนี้
ไม่ได้ขำเลยนะ
ต้องเล่น
ไปแล้วฝากเอามา
โอ้ยอาจจะไม่ต้องเล่นหรือเปล่า
เขาบอกว่าเรื่องนี้ยาก
เอ่อผมมองว่าทุกตัวละครมีมีแบบว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆในการที่จะ drive แต่ละคน
แอง
ทุกคนมีเป้าหมาย
บะหมี่วันสุดท้าย
ครับพอมันทำให้บางทีเป้าหมายแต่ละเป้าหมายมันไม่ตรงกันแล้วมันทำให้เกิด
บะหมี่ไว้สุดท้าย
conflict มันอาจจะต้องแบบต้องเลือกระหว่างความสัมพันธ์หรือว่าเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทำให้แบบว่า
แล้วเสร็จทันบอล
คนดูก็สามารถ
เป็นบะหมี่ทันบอร์ด
เอาใจช่วยว่าตัวละครจะตัดสินใจยังไงครับในแต่ละเหตุการณ์ครับ
เออแต่จะเสร็จทีทีอะไรเงี้ยนะ
แต่คุณนะกลับบ้านยากมากเลยนะ
ครับ
ถ่ายเสร็จแต่ละรอบถ่ายเสร็จบ่ายอยู่ถึงสองทุ่มสามทุ่ม
อ๋อ มีคนมีคนชวนอยู่
ไม่อยากกลับบ้าน ไม่อยากกลับบ้านเหรอคะกองนี้
ครับมีคนชวนอยู่คนผมค่อนข้าง
อ๋อกองนี้มีอะไรคะ
ไม่ ไม่มีใครชวนนะ
กองนี้ดึกครับอยู่ดึกครับต้องถ่ายคิวใน
<laughs> เท่าที่จำได้
ว่าอยู่เช้า
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับแล้วแต่เขาจะพอใจครับ
ค่ะจริงๆ
เดี๋ยวเข้ากอง
ค่ะยังไงคะมีอะไรดี
อะไรนะครับ
มีอะไรดีคะ ในกองแต่แต่ละคนถ่ายเสร็จก็ไม่อยากกลับ
ก็
มีพวกเราดีค่ะ
อ๋อมีมีนั่งนั่งเมาส์กันต่อไง
อ๋อ
มีแบบอาหารดี
เมาส์กันสิบสองชั่วโมงเลย
จริงๆเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มันจะมีอิงฟ้าชาลอตด้วยกันแต่ว่าผมว่าสองคนใน moment ในกองมีเยอะเลย
จริงๆแล้วตั้งแต่ผมเข้าคิวมาครับเห็นแต่ชาลอตเปียกฝนตลอดเวลา
เก่งโ
ใช่คือน้องคือแบบต้องต้องต้องเล่นเปียกฝนนะครับน้องก็น้องมีสปิริตมากๆครับน้องก็เก่งแต่บางทีแบบว่าอุ๊ยแบบตกคิวแล้วเราก็เปียกฝนทุกวันเปียกทุกวันอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นกำลังใจน้องครับ
อิงฟ้าก็น่ารักอิงฟ้าแบบ เป็นในเรื่องเป็นน้องสาวแล้วแบบเออเป็นพี่ชายน้องสาวกันเยอะก็มีความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแบบเออการแสดง
แต่พวกคุณกรี๊ดหนักมากเลยนะบอกว่านั้นเป็นเป็นพี่ชายของอิงฟ้า
ใช่เป็นพี่ชายที่แสนดี
เป็นเคมีแปลกไหมอ่ะ
เป็น ทุกอย่าง
เออเออเดี๋ยวโดนโดนแฟนคลับด่าโอเคท้ายนี้ให้ทุกคนฝากละครดีกว่าฝากซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีผู้กำกับสองคนเลยนะครับก็จะได้หลายมุมมองของแต่ละคนนะครับก็ตัวละครเยอะมากแล้วก็เหตุการณ์ของตัวละครก็จะซ้อนๆกันอาจจะมี
ค่ะ
flashback เยอะบ้างแต่ยังไงก็ขอให้ติดตามทุกตอนนะครับผมสนิทแน่นอนครับ
โอเค insert นิดนึงค่ะ น้องนายอยู่ต่อนะ
เออ